สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หลงทั้งวงการฝรั่งน้อยเลอาทำหน้าทะเลนใส่ป้าป้า เป้ย เม มาเยี่ยมน้องเลอา ลูกสาวไอซ์อภิษฎา ออกมาแจกความสดใส แพ็คคู่ แม่ลูก อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับสำหรับไอซ์อภิษฎา กับลูกสาวน้องเลอา คุณแม่ก็สวยออร่าอยู่ตลอดเวลาไม่มีโทรมเลย ส่วนทางด้านของลูกสาวก็น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ แม้ว่าตอนนี้ไอซ์กับครอบครัวจะอยู่กันที่ภูเก็ต แต่แฟนคลับยังสามารถติดตามความน่ารักได้จาก IG ของไอซ์สำหรับน้องเลอา นั้นกลายเป็นขวัญใจของพี่ป้านาอาทั้งหลายไปแล้ว เพราะว่าน่ารักมากๆ ล่าสุดเป้ยปานวาดกับเมพิชนาธก็ได้มาเยี่ยมหลานสาวน้องเลอา กับไอซ์ถึงภูเก็ตเลยครับ ด้วยความน่ารักของหลานสาวทำเอาป้าป้าหลงรักหนักมากเลยครับแย่งกันอุ้มหลานใหญ่เลย โดยไอซ์โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่น ขอบคุณป้า @พีปานวาด ป้า @เมพิชชี่ และน้า นะคะ ที่มาหาหนู เดี๋ยวหนูขอตัดสินใจอีกทีว่า โตไปจะเฟกฟี่เหมือนป้าป้าหรือเปล่า แถมงานนี้ฝรั่งน้อยเลอา ยังได้ทำหน้าทะเลนใส่ป้าป้าอีกด้วยครับ ซึ่งความน่ารักของน้องเลอานั้นทำเอาป้าเป้ยกับป้าเมย์หลงรักหนักมากเลยครับทำเอาใจละลายไปตามๆกันเลย ก็จะไม่ให้หลงยังไงไหวแล้วครับ ฝรั่งน้อย ตากลมโตจมูกโด่ง ผิวขาวจั๊วะซะขนาดนั้น เป็นใครก็หลง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ